ข่าวในเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจ
ค่ะ
พาดหัวข่าวว่า อิทธิพลเปิดใจกับประยุทธ์ ไม่ไปอยู่เพื่อไทย กับสนธยาคุณปลื้ม นะฮะ แล้วก็มีโปรยข่าว มาว่าอิทธิพลเปิดใจประยุทธ์ไม่ไปต่อกับบ้านใหญ่คุณปลื้ม เพื่อไทยเผยฟางเส้นสุดท้าย สนธยาส่งสุกุมลนั่งรมววัฒนธรรมครมประยุทธ์สองทับสอง พออ่านในเนื้อข่าวนะฮะ ปรากฏว่าเป็นรายงานข่าว เป็นแหล่งข่าว ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์
อืม
นะฮะที่ทำเนียบใครใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์อ่ะพลเอกประยุทธ์บอกว่าผมไม่ให้ใครใกล้ทั้งนั้นแหละนะฮะนอกจากอาจารย์น้อง แหล่งข่าวใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์ เปิดเผยว่าเมื่อเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอิทธิพลคุณปลื้ม น้องชายสนธยาคุณปลื้มได้กล่าวกับพลเอกประยุทธ์ว่าจะไม่ไปอยู่พรรคเพื่อไทยกับนายสนธยา ขอให้นายกสบายใจได้ไม่ต้องเป็นห่วง และจะไม่มีพฤติกรรมเหมือนกับนายสนธยา นี่เป็นแหล่งข่าวนะฮะรายงานข่าวนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าอิทธิพลพูดจริงหรือเปล่านะ นอกจากนี้นายอิทธิพลยังกล่าวกับนายอนุทินชาญวีรกุลอีก พูดเหมือนเหมือน wording เดียวกันเป๊ะเลย แล้วในข่าวฉบับนี้ยังเขียนต่อท้ายว่า ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้อิทธิพลไม่ไปกับพี่ คือสนธยาคุณปลื้มเนี่ย คือตอนจะปรับครม.ประยุทธ์สองทับสองคุณสนธยาจะเอาคุณสุกุมลซึ่งเป็นภรรยามาเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมแทนคุณอิทธิพลเลยทำให้คุณอิทธิพลหรือติ๊กนี่นะน้องชายเขาเนี่ยนะไม่พอใจ อ่า นี่ฮะ
ค่ะ
ข่าวออกมาแบบนี้ แล้วในเนื้อข่าวก็ยังมีภาพนะฮะตัดต่อคำพูด บอกว่าแฮชแท็กไม่ไปต่อ นะฮะนี่ อันนี้ไม่รู้เอามาจากไหนนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าพ่อสอนว่าไม่ให้เนรคุณคนผมทรยศลุงตู่ไม่ได้ลุงชื่ออิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ผมก็สงสัยบอกเอ๊ะ ตกลงว่า คุณติ๊กอิทธิพลเนี่ยเขียนแบบนี้จริงๆเหรอ เลยให้ทีมงานเข้าไปดูใน Facebook ฮะ มีไหม Facebook คุณติ๊กอิทธิพล ทีมงานเอา Facebook ขึ้นมาฮะ Facebook ปรากฏว่าเป็น Facebook ล่าสุดคือหนึ่งวัน เป็น Facebook ร่วมชมการแสดงดนตรีร่วมสมัย ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมจีนในไทยผ่านบทเพลงแล้วก็มีภาพประกอบฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไล่เลื่อนไปเรื่อยๆฮะทีมงานฮะเลื่อน Facebook ไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการทำงาน
มีการทำงานทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะฮะเข้า Facebook อ่ะเข้า Facebook ตัวเป็นๆนะฮะไม่ใช่เอามาแผ่นเดียวนะฮะเราเข้าได้ไหมแล้วก็เลื่อนให้เห็นว่าหาอะไรที่เป็นเรื่องการเมือง ที่เขาบอกว่าเขาไม่ไปกับพี่เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเลย
ค่ะ
นะฮะ นี่ เราก็สงสัยว่าเอ้า วันก่อนเนี่ยพี่แป๊ะสนธยา แถลงข่าวที่พรรคเพื่อไทย
ใช่ค่ะ
เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์นะฮะ บอกว่าเดี๋ยวติ๊กก็ตามมา
ค่ะ
พี่น้องก็ไปด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยติ๊กเขามีมารยาท เขาเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่าก็ให้เขาทำหน้าที่รัฐมนตรีก่อนอ่าไม่ใช่มีบางคนอ่ะไม่มีมารยาทอ่าก็ได้เป็นนายกโควต้าพรรคหนึ่งแล้วก็ประกาศย้ายไปอยู่อีกพรรคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่ว่าอันนี้พี่แป๊ะไม่ได้พูดเองหมอชลน่านพูดแล้วก็จำได้นะฮะ
อา ค่ะๆ
แล้วข่าวเนี่ยมันทำให้ มันเป็นข่าวที่แบบแหล่งข่าวที่ยุ ให้พี่กับน้องเนี่ยแตกกันนะครับ ฉะนั้นเพื่อไปเอาข้อเท็จจริง วันนี้ต้องขอ สัมภาษณ์พี่แป๊ะสนธยาหน่อย
พี่แป๊ะอยู่ในสายแล้วนะคะ
สวัสดีครับพี่แป๊ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณประชาชัยคุณกนิกาครับ
ครับฮะครับเออพี่กับน้องแตกกันจริงๆเหรอทะเลาะกันเหรอฮะหรือไงฮะ
สนธยาครับ ก็ก็คือคือเรื่องนี้ไม่จริงเลยครับ
ครับ
อ่าไม่จริงเลยก็เมื่อกี้เนี่ยที่ที่ดูเนี่ยว่าเราไปดูใน Facebook ดูไปในอะไรไม่มีอยู่แล้ว
อืม
นะครับไม่มีอะไรแล้วก็แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยทาง
ครับ ฮะ
รัฐมนตรีติ๊กเนี่ยรัฐมนตรีอิทธิพลเนี่ย ก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้ววันนี้เราก็คุยกันพอมีเรื่องนี้ออกมาเราคุยกันก็บอกผมให้สัมภาษณ์ที่นักข่าวไปแล้วที่ทำเนียบบอกว่า
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใครเขียนก็ไม่รู้ นะครับ
อืม
อ้อ
เรื่องเรื่องนี้เนี่ยไม่จริง
ฮะ
นะครับอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ที่เราเราคุยกัน
พี่แป๊ะฮะพี่แป๊ะแสดงแสดงว่าแสดงว่ามีไอ้โม่งเนี่ยไปให้ข่าวผู้สื่อข่าวแล้วก็ทำยุให้พี่น้องแตกกันอย่างนั้นฮะ
ก็ประมาณนั้นแหละผมว่าผมว่ามันเป็นการเมืองซึ่ง เลวร้ายมากในเรื่องนี้
ครับ
นะครับก็ก็อย่างที่ที่ผมเคยที่ผมเคยคุยไว้เนี่ยนะเราเราพี่น้องเนี่ยเราคุยกันแล้ว
อืม
นะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยเราไปเพื่อไทย นะครับโดยโดยที่ทาง
ค่ะ
ทางผมเนี่ยจะนำทีมไป แล้วก็โดยที่ทางรัฐมนตรีอิทธิพลเนี่ยเนี่ยผมผมก็เคยพูดไปแล้วว่าก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไปจนครบวาระนะฮะแล้วก็นั่นหมายถึงว่า
ค่ะ
ไม่ได้ตามไปด้วยกันนะฮะก็คือก็คือให้ปฏิบัติหน้าที่จนครบวาระแล้วก็
ครับ
สมาชิกพรรคไหน นะครับก็คือเราเราเราแบ่งหน้าที่กันไปนะครับว่าจะต้องทำอะไร
ครับ
นะฮะแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นความเห็นร่วมกันอยู่แล้วนะครับกับพี่น้องพวกเราที่คุยกันนะว่าเนี่ยเราเราไปกันแบบนี้
ฮะ
นะครับแล้วก็ให้ให้
ฮะ
ติ๊กเนี่ยในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมไปจนครบวาระ นี่คือมันมันมันเป็นสิ่งที่เราก็
จนครบวาระก็คือพอ พอยุบยุบสภายุบสภา
ครับก็ ก็คือ
ยุบสภาแล้วพอมีครม.
อ๋อไม่ไม่ใช่ครบวาระก็คือว่า
ใหม่ ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับก็คือจนกว่าจะมีครม.ใหม่
อ๋อ
อืม
ฮะ แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้รัฐมนตรีติ๊กลาออกจากพลังประชารัฐแล้วถูกต้องใช่ไหมฮะ
ลาออกตั้งแต่วันที่สิบหก สิบหก สิบเจ็ดมกราเนี่ยครับ
อ่าแล้ว
คือคือเราเราเราคุยกันไว้ตรงนี้เราคุยกันอยู่แล้วว่าพอหลังปีใหม่เนี่ยเราคุยกันก่อนปีใหม่เราคุยกันแล้วว่า
ครับ
ค่ะ
หลังปีใหม่เนี่ยลำลำตีติ๊กบอกว่าหลังปีใหม่เขาจะลาออกจากพรรคพลังประชารัฐเพื่อให้ผมเปิดตัวเพื่อไทยได้เต็มที่
ค่ะ
ครับ
เห็นไหมเออแล้วก็แล้วก็ลาลาออกประมาณสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยฮะแล้ววันที่สิบแปดผมก็ไปให้สัมภาษณ์เปิดตัวว่าเราไปเพื่อไทย
อืมแต่แต่แต่ว่ารัฐมนตรีติ๊กเนี่ยจะ
อันนี้คือตามตามตามสิ่งที่เราคุยไว้
อ่ารัฐมนตรีติ๊กอยากทำหน้าที่รัฐมนตรีให้จบจนกว่าครม.ใหม่จะมาหมายถึงว่าเลือกตั้งครั้งเนี้ยรัฐมนตรีติ๊กจะไม่ไปสังกัดพรรคการเมือง
อา
ใช่ครับพรรคไหนครับ
อืมคือไม่ไปพรรคไหนเลยแต่ว่าพอหลังจากที่เขามีรัฐบาลใหม่แล้วพี่กับน้องก็อยู่ด้วยกันก็ค่อยมาคุยกันว่าอนาคตทางการเมืองจะเป็นอย่างไรถูกไหมฮะ
จริงๆทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าพี่น้องเรามีอะไรเราคุยกันแล้วก็เราก็แบ่งหน้าที่กันทำ
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับเรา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 มีอะไรเนี่ยเราคุยกันตลอดพี่น้องเราห้าคนนะครับ
ฮะ
นะเราก็หารือตลอดเพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างนายกวิทยาก็เป็นนายกอบจเขาก็ทำหน้าที่ดูแลท้องถิ่น
อ
ครับ
แต่น้องน้องคนเล็กที่เป็นแสนสุขเขาก็ดูแสนสุขเต็มที่เห็นไหมแล้วก็แล้วก็รัฐมนตรีติ๊กเนี่ยนะเป็นรัฐมนตรีก็ทำหน้าที่รัฐมนตรีเราคุยกันอยู่ตลอดนะครับ
า ค่ะ
ฮะ
เรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรนะครับ
ครับ คือหมายความว่า การเมืองในชลบุรีเนี่ยการเลือกตั้งครั้งหน้าสู้กันหนักมากถึงขนาดปล่อยข่าวทำลายกันขนาดนี้เลยเหรอฮะพี่แป๊ะฮะ
<laughs> ผมว่าผมว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ เออ
อืม
นะครับก็คือก็ถือว่าเนี่ยมันมันคือการเมืองครับคุณประชาไทยคุณกนิกา นะครับมันคือการเมืองที่บางครั้งเนี่ยผมผมเชื่อนะว่า
ค่ะ
บางครั้งบางครั้งประชาชนเห็นว่าเฮ้ยมันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
อา
อืม
ทำไมทำไมการเมืองมัน มันไม่สะอาดอ่ะเห็นไหมผมผมไม่อยากใช้คำว่าสกปรกนะ
ค่ะ
นะครับแต่ก็แต่ก็ถือว่าแต่แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าเราเราเรายึดมั่นเนี่ยเราเรายึดมั่นในเรื่องของการทำงานเรายึดมั่นในเรื่องของความจริงที่เราทำอยู่ครับ
ครับ โอ้ เอาละก็คือก็
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้ชัดเจนนะพอพอมีข่าวมาผมก็ถามกันเลยในห้องพี่น้องกันเราเราจะคุยกันติ๊กแต่ลำลำตีติ๊กเขาบอกเลยว่า
ค่ะ ๆ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่เคยพูด
อ่า
อา
นะครับแล้วก็เขาให้เขาให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเขาเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เขาก็ไม่ได้ได้พูดไม่รู้ใครไปเขียน
อ่า
เห็นไหมแล้วก็ใน Facebook เขาเองก็ก็ก็เห็นแล้วว่าไม่มีเลยเรื่องนี้
ที่สำคัญคือว่า ครับ
นะครับ
ที่สำคัญคือว่ามีการหยิบหยิบประเด็นเรื่องกตัญญูเรื่องเนรคุณอะไรนี่นะฮะมามันคือผมคุ้นๆนะพี่แป๊ะฮะใครชอบพูดเรื่องนี้นะที่เถียงกันอยู่เรื่องใครเนรคุณใครกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อ่าฮะ
ค่ะ
นึกนึกออกใช่ไหมฮะว่าใครฮะนึกออกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมก็ อืมใช่ผมผมว่าก็ก็คล้ายกับพานะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเรื่องนี้เรื่องนี้ความจริงก็คือความจริงครับ
ค่ะ อืม พี่แป๊ะนิดนึงสิคะอ่ะพี่พี่ติ๊กบอกว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ แต่พี่ติ๊กอะได้พูดประโยคนี้กับนายกหรือเปล่าว่าเขาอ้างอิงว่าพี่ติ๊กไปคุยกับนายกไปประโยคนี้อะค่ะ
ก็คือตามข่าวใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ตามข่าวก็คือว่าแหล่งข่าวใกล้ชิด
อ่า
คือแหล่งข่าวใกล้ชิด
ใกล้ชิด
ค่ะ
เขาเขา
พลเอกประยุทธ์
อ่า
เขาเขาไม่ได้พูดไม่ได้ให้สัมภาษณ์เขาไม่ได้มีอะไรคืออย่างมากที่เราคุยกันก็คือว่าเห็นไหมไม่ได้ไปไหน
อืม ค่ะ
เห็นไหมก็คือก็คือสมมติถ้าไปบอกก็คือถ้ามีการคุยกันก็เหมือนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยครับเห็นไหมที่เขาบอกแล้วว่าเขาเขาเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้คุยใครไปเขียนไปอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ อืม
ไม่มีเรื่องนี้ ก็เนี่ยเพิ่งเพิ่งคุยกันเนี่ยนะครับพี่น้องก็ก็ก็เพิ่งคุยกันก็บอกเขาไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ ค่ะ
เออไปไปเขียนอย่างนี้ได้ไง
ไอ้ไอ้โม่งอีกแล้วไอ้ไอ้โม่งไปปล่อยข่าวกับสื่ออีกแล้วฮะพี่แป๊ะฮะไอ้โม่งเยอะเหลือเกินช่วงนี้นะ
อะไรแบบเนี้ย ก็ <laughs> ใช่ครับเพราะ
ทำไมไม่เปิดหน้าออกมาเลยดีกว่านะผมว่าไหนๆก็จะเลือกตั้งแล้วใช่ไหมฮะ
พอพอมันงวดกันขึ้นมาก็เนี่ยแหละครับก็คือการเมืองนะฮะซึ่งซึ่งผมก็เป็นห่วงนะจริงๆแล้ว
ครับ
ครับผม
อ่ะพี่แป๊ะให้คำถามสุดท้ายฮะไหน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 ก็ได้คุยแล้วฮะ เอ่อมีมีข่าวออกมาว่าการเลือกตั้งนายกเทศ
ครับ
เกาะสีชังเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กระสุนปิวหัวละหมื่นเลยเหรอฮะเคยได้ข่าวนี้ไหมฮะ ในฐานะคนในพื้นที่ฮะ
เอ่อตอนนี้ผมผมก็พยายาม เช็คข่าวอยู่เหมือนกันเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนยังยังฟัง เอ่อคุณคุณเบิ้มกับคุณกนิกาเลยว่าอยากจะย้ายไปอยู่เกาะสีชัง
ค่ะ
เอาเหรอ
<laughs> อ่าได้ผมผมรู้แล้วว่าเออมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ โอ้ไม่ไหวนะครับอืมมันทำให้มันทำให้การเมืองการเมืองแย่
อืม ฮะ
นะครับครับผม
โอ้เริ่มคือ
นะผมว่าคนคนเกาะสีชังก็รู้ดี
อื
อืม
ครับ
ม
นะก็เห็นเป็นภาพข่าวผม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 ก็เห็นเป็นภาพข่าวเหมือนอย่างที่คุณประชาไทยคุณเนี่ยกนิกาได้นำเสนอวันก่อนเนี่ยครับเพราะผมก็เป็นแฟนรายการอยู่นะครับ
เริ่ม ได้ได้ได้กลิ่นว่ามีการเริ่มปูพรมอย่างนี้เลยเหรอฮะ
<laughs> ครับผมครับ
โอ้ครั้งหน้านี่ ครั้งหน้านี่คงจะทะเลเดือดนะชลบุรีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโอเควันนี้ขอบคุณมากขอให้โชคดีนะสบายใจแล้วล่ะพี่กับน้องไม่ไม่ได้ไม่ได้แตกกันนะฮะ
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
นะครับก็
ค่ะ
ครับพี่แป๊ะฮะ
ก็ก็ก็อย่างที่ได้ได้เรียนนะครับว่าพี่น้องเราเราเราคือพี่น้องอะครับ
ครับ
อืม
ครับผม
เพราะว่าล่าสุดนี่ผมเห็นเห็นคุณตุ้ยเห็นตุ้ยณรงค์ชัยเนี่ยโพสต์นะฮะภาพกับคุณแม่อยู่นะฮะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ อืม
ครับ
เนี่ยบอกว่าเนี่ยเช้านี้ก่อนไปทำงานเนี่ยพาแม่เที่ยวทะเลแถวบ้าน คิดถึงพ่อเปาะเลยต้องดูแลคู่ชีวิตพ่อเปาะ คือแม่สตินเนี่ยให้ดีที่สุดพ่อสั่งไปว่ากูไม่อยู่ให้ดูแลแม่พวกมึงให้ดีๆแม่เหนื่อยมาเยอะเป็นเมียกำนันเปาะงานมันเยอะเรื่องมันแยะ พ่อพูดอีกก็ถูกอีกนี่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 นะฮะนะฮะ
ครับ
นายกตุ้ยนี่เป็นคนโพสต์นะครับพี่แป๊ะฮะ
ครับใช่ครับ ครับครับใช่ครับ
พูดถึงเรื่องของของคนกตัญญูนะฮะกตัญญูรู้คุณนะฮะ
ครับ ครับผม
โอเคเอาละขอบคุณมากครับพี่แป๊ะขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่แป๊ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับนะครับถ้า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 มีอะไรเชิญเลยฮะติดต่อมาได้เลย
ครับผมครับผม
ครับ
ได้ค่ะพี่
ครับ
พร้อมพร้อมพร้อมพูดคุยครับ
แป๊ะสนธยาคุณปลื้มนะคะค่ะอดีต
ครับครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
รัฐมนตรีว่าการ
ครับสวัสดี
มากครับ
กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็
ครับ
ครับ
อดีต
ฮะ
สวัสดีครับ
นายกเมืองพัทยานะคะ
ฮะนะฮะสรุปอีกทีหนึ่งทีมงานฮะเอาแผ่นนี้สรุปขึ้นมานะฮะให้เห็นแล้วว่า
ค่ะ
ข้อเท็จจริงของคุณติ๊กอิทธิพลเป็นยังไงนะฮะพี่น้องคุยกัน
ค่ะ
นะฮะ ถอดจากพี่แป๊ะเมื่อสักครู่นี้นะ
ค่ะ
ก็คือหนึ่ง พี่ติ๊กไปลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้ว
ตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
อ่าแต่ยังเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพลังประชารัฐทำงานกับลุงตู่
ค่ะ
นะฮะเห็นบอกว่าวันพรุ่งนี้ก็จะขึ้นเชียงใหม่หรืออะไรตรงนี้อะไรไปกับลุงตู่ก็คือจะทำงาน ให้กับรัฐบาลเนี่ยจนกว่าจะยุบสภายุบสภาก็ยังเป็นรัฐมนตรีรักษาการอยู่
ค่ะ
นะฮะจนกว่าจะมีครม.ใหม่มาก็หมดภาระหน้าที่นะฮะหลังจากนั้นก็กลับไปอยู่กับพี่น้องเหมือนเดิมนะครับคือจะไม่จะไม่ไปสังกัดพรรคการเมืองจะไม่เล่นการเมืองในช่วงการเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
สมัยนี้นะฮะอ่ะอันนี้ก็คือความเป็นมาของพี่น้องที่เขาคุยกันซึ่งมันคนละเรื่องกับที่เป็นข่าว
ค่ะ ใช่
ให้พี่น้องเขาแตกกันว่าในทำนองว่าโอ้โหเนี่ยแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีก็เลยทำให้น้องไม่พอใจ
อา
นะจะเอาพี่สะใภ้
ค่ะ
มาเป็นรัฐมนตรีแทนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แม่ อยากเห็นหน้าจังคนปล่อยข่าวเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะนะฮะคนใกล้ชิดลุงตู่ลุงตู่เสียหายนะครับน้องมิวฮะ
อาใช่ ลุงตู่เสียหาย
ลุงตู่จะบอกว่าเฮ้ยคนใกล้ชิดผมก็มีใครอ่ะ ธนกรวังบุญคงชนะก็ไม่น่าใช่พี่แดกก็ไม่ใช่คนเป็นชอบปล่อยข่าวนะฮะแล้วก็ใครอีกแรมโบ้เสกสกลอัฏฐาวงศ์นะครับพี่โบ้ก็บอกว่ายุ่งกับอีสานเลยครับพี่เบิ้มนะฮะผมไม่มีเวลาไปปล่อยข่าวกับสื่อหรอกนะฮะ
ค่ะค่ะ เออ ค่ะ
มีใครอีกมีสามเสสามคนเขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้ออกหน้าไปเจอผู้สื่อข่าว
อา อาจารย์พีรพันธ์ไง
เออ
อีกท่านหนึ่งไงหัวหน้าพรรคไง
ก็ อันนั้นอันนั้นยังไม่คุยกับใครเลยฮะเออแล้วไม่มีใครคุยด้วยฮะ
นั่นน่ะสิคะ เออ
แล้วจะมีใครอีกอ่ะใครใครชอบคุยกับสื่อฮะน้องมิวฮะ
ไม่ทราบ อย่าถามเยอะ เดี๋ยวพูดชื่อออกมาเดี๋ยวเขาฟ้องนะ
เออนะ